สวัสดีวันนี้เราก็มาอยู่กับ skin
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ใหม่ billo ออโต้ไอคอนโทรศัพท์พิจิกาแต่ว่ากล้ามดักพี่เหลี่ยมทอง
กาเขี้ยเหี้ยอะไร
ให้ตายสิโทรศัพท์นายจะกากไปไหนเนี่ยเจ้าของช่องไอ้
แน่นอน
มันต้องอาเฮือไม่ใช่เหรอวะ
เป็นหน้าเปิดตัวที่ทำให้โทรศัพท์กูแทบพังไป3เครื่องเลยนี่
โอ้ ยรีบเปิดตัวให้เสร็จได้แล้ว
และนี่ก็คือโคตรอภิบาลครับ ถึงกูจะไม่มีตังค์ซื้อ skin แต่ว่าเพื่อนฉันน่ะ รู้ เธอวับกันตาเอาไปเลยสองนิ้วโป้งกับอีกสี่นิ้วตีนกูแถมให้เอาง่ายดับเบิลเฮดไม่ได้เจอกันนานได้ยินคำว่าเมียทิ้งนี่นะ
กูบอกฟ้าเวน อ้าวแล้วมึงรู้ได้ไง
กูนั่นแหละคนแย่งไง
แต่ว่าเมียกูเป็นแม่ยายสีนะ
โอ้นั่นมัน
เพราะว่าฉันเป็น sigma boy ฉันก็เลยไม่สนใจในเรียวขาของสตรีเป็นเด็ดขาดเลยนะ
โลกไปให้เตียวหน่อยได้ให้จุ๊บทีนึง
ได้ครับ
สิ่งที่มึงทำกับสิ่งที่มึงพูดเนี่ยมันขัดกันเลยนะ
ว้ายมันเอาคาบ้านเลย
เอาง่ายไม่ได้เจอกันนานเลยนะสมศรีบอกบอกมีอีสปอร์ตเดี๋ยวนะไม่ได้เจอกันนานฉันกูเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สงสัยไปยิงบอทใน Free Fire เยอะนะมึงอะ
โทษทีพอดีช่วงนี้นารูโตะเข้านะ
และ skin นี้ตอนผมอยู่ในน้ำผมก็จะกลายเป็นกระป๋อมสีแดงไอ้เหี้ยสวยเหี้ย
อ้าวสวัสดีมูราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อ้าวว่าไงเพื่อน
อ้าวมาล่ะทำไมถึงจากกันไปไวขนาดนั้นล่ะ
มึงฆ่ากูไอ้
อ้าวได้ข่าวว่า FiveM จะโดนแบนแล้วนี่น่าจะไม่ได้ฮาฟูเลยนะมูรา
ฮะแล้วไงอ่ะทำไมกูต้องเสียใจด้วยกูเล่นบาร์บี้
ฮะนี่นายเล่นเกมบาร์บี้เนี่ยนะ
เกมบาร์บี้เนี่ยนะเกมสำหรับผู้หญิงอะนะ
แล้วนาย ID อะไรอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นไอ้เหี้ย
อ้าวว่าไงไม่เที่ยตื่นโตจะพาบอลลูนแรกของเธอมาพักบ้านฉันไม่ได้นะ
ตี ตี ตีตีอย่าทำแม่กูเลยอย่าทำแม่กู
เอาจริงนะก็เริ่มสงสารในบอลลูนนั่นแหละ
เอาจริงๆนะตอนนี้พอร์ตเกมโคตรชุลมุนแต่ว่าผมชอบคุณต้องทำยังไง
เว้ย
โอ้ยอย่าทำแม่กู
ฮึบ
อย่าทำแม่ก
ชุบ ชุบู จ้อ
อย่าทำแม่กู
เอาจริงๆก็เริ่มสงสารแม่ลูกคู่นี้แล้ววะ
เอาจริงๆกูเริ่มสงสารแม่ลูกกูดีแล้วว่ะ
จีให้เธอทางจะ
จะ
ให
ให้้
ไม่ได้ให้ทุกวันนอ
ทุกวัน
เสียงเหมือนคนที่พยายามเป็นขี้สแลเกินเลยเหี้ย
เธองานแค่นี้เธอก็ได้แค่นั้น
เสียงนี่ยิ่งเหลวใหญ่เลย
ถ้าถามว่าทำไมถึงร้องเพลง
กูพากไปทำให้ตัวละครไปตีกันจนระบุยิบหายเลย
เอ้ยอย่าทำโดนกูซะ
กูไปเลยนะมึงไปแค่รู้จิตกูนี่ไปบ้า
พลังไอ้โมเลน ตายไปซะ
เอ้ยขังต่อยต่อย
ให้ตายสิโมเลนฆ่าฉันเหรอเนี่ย
ต่อยเลย
โอ้นี่กูกำลังดูฮี
แล้วก็ได้รับชัยชนะแบบ easy
มึงแน่ใจใช่ไหมว่ามันเป็น easy นะ
หรือเปล่าไอ้เหี้ย